แหมนี่เงินแล้วเต้นสุดฤทธิ์เลยนะ
สุขกันเรา สบายทำไม อย่ามัวอะไร ไป เกิดมาเป็นคน ต้องทนเธอเรา อย่ามัวสงสารทุกคนเราทนมัน โลกคือละครอย่าเอาไว้เลย สุขทุกข์รักรักเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ แต่กรรมบันดา อย่ามัวสงสัยสมันเป็นไร ใจ ลืมทุกข์ สุขกันเธอดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มพอใจ ต่ออายุยืนยิ้มเดียวชื่นใจ อะไร กันสู้ไปจะได้สบาย หากเธอเรา สู้ไปทำไม อย่ามัวอะไร อย่ามาเป็นคน ต้องทนเธอเรา อย่ามัวสงสารทุกคนเราทนมัน โลกคือละครอย่าเอาเลยสุขทุกข์ยังคนรักเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ แต่กรรมบันดา อย่ามัวสงสัยยิ้มสู้ตามราร่วมเบิกบานดวงใจ สุขกันเธอดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มพอใจชีวิตที่จะดำรง อยู่ยงคงยืน ต่ออายุยืนยืนเดียวชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า ยิ้มกันสู้ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า ยิ้มกันสู้ไป ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ นะคะก็ขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่านในวันนี้เลยนะคะดรก๊อฟคะขอบคุณมากค่ะโอ้โหนี่นี่นะคะคนนี้
นี่ คราวหน้าเขาไม่เอาเราแล้วล่ะ
<laughs> ทำไมคะ